Hey yeah. Hey yeah.
เธอถามว่ารักอะไรที่สุดในชีวิตอ๋อหนุ่มรำฉันช้ำแดงแกงก็หมูกระทะไงล่ะ ตื่นเช้ามาท้องก็ร้องหมูมามมีแต่ภาพหมูกระทะลอยขึ้นมาเต็มหัวเพื่อนยังว่านี่กินทุกวันไม่เบื่อบ่ตัวไปก็มาทบลงว่าจะอร่อยกว่าผัวไฟลุกกันแดดน้ำจิ้มแซ่บๆหมูสามชั้นยด้วยอย่าลงเตาคือแรปเสียงจีดเย็ดนี่คือเพลงโปรดเธอชวนไปเดทยังแพ้ร้านที่มีตาโคตรโคตรอยากกินทุกวันทุกคืนหมูเด้งนี่คือจินในฝันเบื่อข้าวก็ไม่แปลกเพราะใจมันอยาก
หมูกระทะคือฮักของฉันกินเช้าเที่ยงเย็นได้ทุกวันจะลดน้ำหนักเออไว้ก่อนละกันตอนนี้ขอหมูสามชั้นก่อนเด้อค่ะหมูกระทะคือแรงบันดาลใจหมดเงินเท่าไรก็ยอมไปหมูกระทะคือแรงบันดาลใจหมดเงินเท่าไรก็ยอมไปใครมาชวนกินนี่รีบสองเท้าเลยไงเพราะใจมันคลั่งหมูกระทะไงล่ะเธอ
ทีมบุชีทีมบุฟเฟ่คือชีวิต ตักหมูมาเน็ตแต่ตักหมูมาผลิตเพื่อนบอกว่าให้พอดีแล้วแต่น้องบอกหนูยังไหวครับพี่แววควันฟุ้งฟุ้งจนหัวฟูแต่ถ้าได้กินนะคือ feel โคตร cool กลิ่นติดผมยังพอรับได้แต่ถ้ากลิ่นติดใจนี่ติดจนตายว่าที่นี่ทับนี้เราต้องไปแหลกใครไม่กินหมูกระทะคืออาราคอนเทคสแกนใจไปเถอะเดี๋ยวก็หมดแต่ใจเรานะยังไม่หยุดกินต่อจากเพชรหมูกระทะคือชีวิตเสียพักนิดจิตถ้าเครื่องดื่มมารีฟินกินไปเมาบรรยากาศมันดีไม่ต้องมีพวกก็มีหมูกระทะไม่ละพอดี
หมูกระทะคือฮักของฉันอยากกินทุกวันจนเพื่อนล้อกันแต่จะทำไงได้ก็ใจมันวันทุกครั้งที่เห็นหมูสามชั้นบนตาไฟหมูกระทะคือคู่ชีวิตกินแล้วใจฟูชนิดติดบิดถ้าวันไหน เธอเหงา มาชวนก็ได้ เพราะคืนนี้ เรามีต่อพิเศษสำหรับเธอไงล่ะ